หิวมากเลย
ข้าอยากถวายด้วยความศรัทธา
ศรัทธา
นึกไม่ถึงว่าพวกท่าน
โอ้โโหรับเนี่ยอาจารย์นะโถ
จะไม่ยอมรับน้ำใจของข้า
เนี่ยสิ่งลุงจีนในโลกจะมีเยอะแต่เราจะใจจืดใจดำกับนางได้ยังไงอ่ะอาจารย์จ๋า ดูสิมีอาหารเจดีๆไม่ฉันนะเมื่อแต่เราเจ้าลิงมาแย่งหรือยังไงเราอาจารย์
ศิษย์พี่รองอย่าพูดมากนะ
ข้าพูดมากอะไรเล่าเจ้าไม่หิวเหรอ ดูเดสิกาเกาอุตส่าห์หวังดีก็รับน้ำใจนางไปเถอะ จริงมาล่ะ อาจารย์นะเสียน้องสัวพวกเจ้าไม่หิวใช่ไหมข้าหิวข้าขอมาก่อนละ
เฮ้ยศิษย์พี่รองเฮ้ย
หิว หิวขอก่อนนะ คือโอ้ โหเอ้ยนึกถึงอาจารย์เฮ้ยเจ้าอาจารย์นะถ้าจะฉันสักอันเถอะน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 ะฉันเถอะโดเดสิน้องสัวเจ้าลองดมดูดิมันหอมน่ารับทานแค่ไหนดมดูนะ
เฮ้ยศิษย์พี่รอง
นิดนึงนิดนึง นิดนึงนิดนึง
ฟังอาจารย์สักครั้งเถอะนะ
ข้าเอาโถ อาจารย์ดูดิท่านออกจะสู้ผอมท่านก็ฉันสักอันเถอะนะ นะอาจารย์นะ เพื่ออาจารย์ เจ้าช่วยพูดหน่อยดิอาจารย์ผอมจะแย่แล้วอ่ะ โอ้โหสิน้องสัวอาจารย์จะไปฉันได้ยังไงนะพูดหน่อยนะ
นี่นะ
จะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แหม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 
ไง ตกใจอะไรเหรออาจารย์
แปลงเป็นผู้หญิงกินเกลือปีศาจคิดทำร้ายอาจารย์ข้าเหรอฮะ
เกิดอะไรขึ้น อ๋อ
ทำไมนักบวชอย่างพวกท่านถึงได้ใจดำกันนักนะ
เล็บยาวเชียว
นั่นเดียว
เฮ้ยเจ้าหลอกลวงอาจารย์ข้าหลอกเจ้าบื้อได้แต่หลอกข้าไม่ได้รีบยอมให้ข้าจับซะไม่งั้นข้าฆ่าเราตายแน่
คือ
ไต้ซือไต้ซือค่ะช่วยข้า
เฮ้ย
พี่ลิง
ด้วย
เดี๋ยวตีให้ตายเลยดีไหมเนี่ยทำเป็นเสียงหวานเสียงเล็กเสียงน้อยเดี๋ยวมันเฮ้ย
เดี๋ยว มาเดี๋ยว พี่ลิง
ไอหมูเนี่ยเฮ้ย
คารวะ 10 กว่าวันมาเนี้ยเจ้าไม่ได้ฆ่าคนวางเพลิง
อุ้ยติดคอเฮ้ยเฮ้ย
คงจะคันไม้คันมือแต่เจ้าจะเจอใครก็ฆ่าหมดไม่ได้
ฮะ
อะไรนะ
นะ
เขาฆ่าคนวางเพลิงด้วยเหรอไต้ซือช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มาเจ้าอ้วน เจ้าหลีกทางไปซะไม่งั้นข้าจะเล่นงานเจ้าด้วยนะ
เดี๋ยวเจ้าลิง
เฮ้ย
ได้ ถ้าจะฆ่านางก็ฆ่าข้าก่อนแน่
แม่ เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย
เธอ ถ้าไม่ลงนรก ใครจะลงนรกวะ
โอ้โหบ้าบ้าละใครพ้นนะนางปีศาจโดนซะโดน
ตายควายคอ
เฮ้ย อ้าวออกจากร่างมาแล้วไปไหนจะไปไหน
เดี๋ยว
เฮ้ยอ้าว
อาจารย์ดูเดียวฟาดไปเดียวตายเลยอาจารย์
เฮ้ยเจ้าลิงขโมน ฆ่าคนจะเป็นนิสัยแล้ว
เฮ้ย
โอ้
เตือนก็ไม่ฟัง
ใจร้อน
แหม
ชอบฆ่าคนไม่
อ่ะ
อาจารย์อย่าเพิ่งโทษข้าดูซิว่าในนั้นมันเป็นอะไร
เลือก
ไหนอ่ะ
เห็นไหม
อะไรหรอ อุ้ยตายแล้ว
โอ้อาจารย์
วาย
ศิษย์พี่ใหญ่พูดไม่ผิดเลยหญิงคนนี้เป็นปีศาจจริงๆ
โอ้อุ้ยเงี้ย
ฮะอาจารย์คราวนี้เชื่อข้าแล้วใช่ไหม
เงี้ย
หงอคง ถึงจะเป็นปีศาจ
ฮะฮะ
แต่ก็เป็นชีวิตหนึ่งนะ
โอ้โห
ไม่ควรฆ่าใครง่ายๆแบบนี้
โอ้โหธรรมะธรรมโมเยอะ
วิชาพรางตาแบบเนี้ย
โอ้โห
จะหลอกอาจารย์ได้แต่หลอกข้าไม่ได้หรอก
ใช่
อาจารย์ท่านจะพึ่งไปเชื่อเขานะเขาใช้วิชาพรางตาเพราะก้ลัวท่านท่องมนต์รัดเกล้าอ่ะ
โอ้โห โอ ย เฮ้ย เจ้าหมูมันตีปากแตกเขาจะพรางตาที่ไหนเล่า เฮ้ย
วิชาพรางตาใครๆก็เป็นอาจารย์
แม่ ยุแยงตลอด
ท่านดูข้านะเนี่ยตุยตุย
น้ำลายอะเหม็นนึง
นี่ กอบเห็นป่ะ อ้าวแฮะเฮ้ยเยอะเยอะเรียกกบเป็นกระต่าย
อ้าวเฮ้ยเห็นไหมเป็นกระต่ายน่ารักเดียว
อาจารย์ พลาดไปหน่อยพลาดไปหน่อยกระต่ายไม่กบกบกบเอากบอันนี้กบจริง เห็นไหมท่านดูดิง่ายจะตายไปใครทำไม่เป็นบ้างอ่ะของเด็กๆอาจารย์
เฮ้ยอาจารย์อย่าไปเชื่อว่าในหมูเนี่ย โอ้
ถ้าหาก
โหมันใส่ความน่าดู
หญิงชาวบ้านเนี่ยเป็นปีศาจนะถ้าดูสิทำไมตายแล้วไม่คืนร่างเดิมอ่ะยังเป็นร่างคนเหมือนเดิมอาจารย์หรือว่าฆ่าคนตาย
โอ้โหมันใส่
ไม่ต้องรับโทษอย่างนั้นเหรออาจารย์
เป็นชุดๆอาจารย์ไออาจารย์ไอ้อ้วนไอ้หมูเนี่ยอาจารย์อย่าท่องอย่าท่องท่องเขาเจ็บเขาปวดเขาปวดรวดร้าวอาจารย์โอ้โห ทำไมไม่เชื่อไอ้หมูอาจารย์อาจารย์อย่าท่องอาจารย์อาจารย์อย่าท่องเลยอาจารย์อาจารย์อย่าท่องเลยเขาเจ็บนะ
เฮ้ย
อาจารย์
จนป่านนี้แล้วมีอะไรจะแก้ตัวอีก
โอ้เจ็บฮะเอา
ผู้ออกบวชจะต้องมีความเมตตา
ฮะ
กวาดพื้นยังกลัวกวาดมดตายใช้โคมป้องกันแมงเม่า
โอ้โหตายแล้ว
นี่เจ้าเอาแต่เข็นฆ่าให้คนบริสุทธิ์ต้องตายได้พระไตรปิฎกมาจะมีประโยชน์เหรอเจ้ากลับไปซะเถอะ
ฮะ อาจารย์ ทลายเข้าไปเหรอแล้วเขาจะไปไหนได้อ่ะฮะ
เจ้ามาจากไหนก็ไปทางนั้นเถอะ
อ้าวอาจารย์
เจ้ามาจากไหนก็ไปทางนั้นเถอะ
อาจารย์ เอาเฉยเลยเหมือนกันแน่เลยอาจารย์ไม่ให้ข้าเป็นศิษย์แล้วเหรอ ฮะ อาจารย์ถ้าข้าไม่เป็นศิษย์ท่านแล้วใครจะคุ้มครองท่านไปล่ะฮะ
แล้วแต่สวรรค์
เอา
หากต้องถูกปีศาจตนใดจับกินก็เป็นชะตา เจ้าจะเอาชนะกรรมของข้าได้เลยรีบไปซะ
อาจารย์ข้าจะกลับไปก็ได้แต่ว่าข้ายังไม่ได้ตอบแทนพระคุณของท่านเลยอ่ะ
ข้ามีบุญคุณกับเจ้าเหรอ
โถอาจารย์ศิษย์อาละวาดบนสวรรค์ถูกขังไว้ใต้เขาห้าธาตุอาจารย์เป็นคนช่วยศิษย์รอดพ้นมาได้เขาจะคุ้มครองท่านไปชมพูทวีปถ้าเขาไม่ไปเท่ากับเนรคุณอย่างนี้ข้าคงต้องถูกประณามหยามเหยียดแน่อาจารย์นะพาข้าไปด้วยเถิดนะได้โปรดเถอะ
อาจารย์ ให้ศิษย์พี่ใหญ่อยู่ต่อเถอะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเชื่อสัวเจ๋งอ่ะ
ก็ได้ ถ้าพูดอย่างนี้ข้าจะให้อภัยสักครั้งหนึ่ง ถ้าทำผิดอีก ข้าจะท่องมนต์รัดเกล้า20 รอบ
อาจารย์20รอบน้อยไปขอสัก30รอบก็ได้นะอาจารย์นะ ข้าไม่ทำร้ายใครก็ไม่ตีใครตายแล้วดีไหมอาจารย์ <laughs> โอ้ย